สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และคลิปนี้ทาง FC ของเราหลายท่านก็แนะนำกันเข้ามา ขอให้เราทำคลิปรอกหยดน้ำคุณภาพดี ราคาแรงๆ และทางเราก็จัดให้นะครับกับคลิปนี้ 10 อันดับรอกหยดน้ำราคาหลักหมื่น โดยรอกทั้ง 10 อันดับนี้ที่เอามาให้รับชม เป็นรอกที่ยังมีวางจำหน่ายอยู่สำหรับรอกที่ไม่มีวางจำหน่ายแล้ว จะไม่นำมาจัดอันดับนะครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 รอก Shimano Bantam รอก Shimano Bantam เป็นรอกหรูในราคาเริ่มต้น สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก มาในโทนสีเข้มสวยหรู การันตีคุณภาพด้วยชื่อเสียงจากแบรนด์ Shimano ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานรอกตัวนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความคุ้มค่าคุ้มราคา โครงสร้างที่กระทัดรัดและทนทานสูง ซึ่งได้มาจากเทคโนโลยี Core Solid Body จำนวนลูกปืน 8+1 ตลับ กำลังเบรก 5 กิโลกรัม อัตราทดรอบมีให้เลือกคือ 6.2 ต่อ 1 7.1 ต่อ 1 และ 8.1 ต่อ 1 น้ำหนักรอกอยู่ที่ 215 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 1,500 บาทถึง 1,900 บาทครับ อันดับที่ 9 รอก Daiwa Zillion SV TW รอก Daiwa Zillion SV TW เป็นรอกสเปคเทพที่มาในโทนสีบรอนซ์เงินเงาวับผลิตด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทาง Daiwa โดยได้เพิ่มระบบ SV Booster ใหม่ล่าสุด และเทคโนโลยี Hyperdrive DigiGear ทำให้ชุดเฟืองมีความนุ่มนวลและทรงพลังมากขึ้น และยังลดเสียงกระทบของเฟืองได้ดีอีกด้วยทำให้สามารถอัดปลาได้อย่างราบรื่นจำนวนลูกปืน 8+1 ตลับกำลังเบรก 5 กิโลกรัม อัตราทดรอบมีให้เลือกคือ 6.3 ต่อ 1 7.1 ต่อ 1 และ 8.5 ต่อ 1 น้ำหนักรอกอยู่ที่ 175 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 1,700 บาทถึง 11,000 บาทครับ อันดับที่ 8 รอก Abu Garcia ZENON BEAST 6 รอก Abu Garcia ZENON BEAST 6 ได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถจับถือได้อย่างเหมาะสมและลงตัวบนฝ่ามือ ทำให้ใช้งานได้อย่างกระชับ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ภายนอกดูมีความหรูหรา ส่วนภายในมีความแข็งแกร่ง เพราะใช้วัสดุอย่างดีในการผลิตตัวเฟรมเป็นโลหะผสมอลูมิเนียมดูราเมทัล มาพร้อมผ้าเบรกคาร์บอนเมทริกที่ช่วยให้เบรกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จำนวนลูกปืน 9+1 ตลับ กำลังเบรก 5 กิโลกรัม อัตราทดรอบมีให้เลือกคือ 6.8 ต่อ 1 7.5 ต่อ 1 และ 9.5 ต่อ 1 น้ำหนักรอกอยู่ที่ 195 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทครับ อันดับที่ 7 รอก Daiwa Silver Creek Air TW Stream Custom รอก Daiwa Silver Creek Air TW Stream Custom ออกแบบมาสำหรับเกมการตกปลาในลำธารงาน stream งาน UL ผลิตจากโครงสร้างอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรง ระบบเบรก Max Force ปรับได้ถึง 20 ระดับ และพิเศษนอกจากผลิตจากวัสดุไม้ก๊อกเคลือบอย่างดี มีความสวยงามคลาสสิก มาพร้อมลูกปืนสแตนเลสและมาพร้อมระบบ SV ที่ช่วยลดแรงต้านของสายทำให้การไหลของสายไกลกว่าเดิม และมีมุมองศาในการตีเหยื่อที่สามารถเล่นได้กว้างกว่าเดิมจำนวนลูกปืน 6+1 ตลับกำลังเบรก 3.5 กิโลกรัมอัตราทดรอบอยู่ที่ 8.5 ต่อ 1 น้ำหนักรอก 170 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 12,900 บาทถึง 13,200 บาทครับ อันดับที่ 6 รอก Daiwa Alpha BFTW รอก Daiwa Alpha BFTW เป็นรอกที่ออกวางจำหน่ายใหม่ล่าสุดตัวเรือนมาในโทนสีดำดุดัน ตัดกับสีแดงของ spool มีความสวยงามมาก spool เจาะรูดีไซน์สวยงาม มาพร้อมเทคโนโลยี Hyper Digi Gear ผลิตเฟืองด้วยความแข็งแกร่ง และลดช่องว่างของเฟืองให้เหลือน้อยที่สุด และลดเสียงดังของเฟือง รวมไปจนถึงระบบ Max Force เอกสิทธิ์เฉพาะ Daiwa จำนวนลูกปืน 6+1 ตลับกำลังเบรกอยู่ที่ 3.5 กิโลกรัมอัตราทดรอบมีให้เลือกคือ 6.5 ต่อ 1 และ 8.5 ต่อ 1 น้ำหนักรอกอยู่ที่ 165 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 14,800 บาทครับ อันดับที่ 5 รอก Daiwa SS Air TW รอก Daiwa SS Air TW เป็นรอกตกปลาแบบขนาดกระทัดรัด และมีน้ำหนักเบา ผลิตมาในโทนสีดำดุดัน มาพร้อมระบบ SS กลับมาอีกครั้งหลังจากห่างหายไปนานนับ 10 ปี บวกกับเทคโนโลยีล่าสุดของ Daiwa ระบบ Hyper Drive Design ช่วยให้เกียร์ทำงานได้อย่างราบรื่น และไร้แรงเสียดทาน เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น มาพร้อมลูกปืนสเตนเลสแข็งแรงและหมุนลื่นตามฉบับ Daiwa จำนวนลูกปืน 8+1 ตลับกำลังเบรก 3.5 กิโลกรัมอัตราทดรอบอยู่ที่ 8.5 ต่อ 1 น้ำหนักรอก 145 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 15,900 บาทครับ อันดับที่ 4 รอก Shimano Metanium DC รอก Shimano Metanium DC ออกแบบมาให้เป็นรอก Shimano DC ที่เบาที่สุดในปัจจุบัน ด้วยโครงสร้างแมกนีเซียม core solid แบบชิ้นเดียว ทำให้มีความทนทานที่ไม่มีใครเทียบได้ และยังส่งผลให้ตัวรอกน้ำหนักเบาใช้งานได้ไม่เมื่อยล้า มาพร้อมระบบเบรก IDC5 ที่ได้รับการอัปเกรดช่วยให้นักตกปลาปรับแต่งการทำงานของรอกได้อย่างละเอียด และรอกเมทาเนียมตัวนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยี MGL Spoon 3 จำนวนลูกปืน 10+1 ตลับกำลังเบรก 5 กิโลกรัม อัตราทดรอบมีให้เลือกคือ 7.1 ต่อ 1 และ 8.1 ต่อ 1 น้ำหนักรอก 175 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 15,900 บาท ถึง 16,500 บาทครับ อันดับที่ 3 รอก Daiwa Steez SVTW รอก Daiwa Steez SVTW ใหม่ล่าสุดเป็นรอกตกปลาสุดหรูระดับ high-end ของ Daiwa มาในโทนสีโครเมียมเงาวับชวนให้หลงไหล ให้จับจองเป็นเจ้าของ โดยมีการพัฒนาในการผลิตภายใต้เทคโนโลยีขั้นสูง และรอกตัวนี้มาพร้อมระบบเบรก Max Force spool เป็นแบบ spool SV Boost และที่พลาดไม่ได้คือ ไกด์สายเป็นแบบ T-Wing System ทำให้ระยะการตีของสายได้ไกลมากขึ้น และมีความแม่นยำมากขึ้น จึงทำให้รอกตัวนี้เป็นสุดยอดรอกที่นักตกปลาหลายท่านใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าของจำนวนลูกปืน 12+1 ตลับ กำลังเบรก 5 กิโลกรัม อัตราทดรอบอยู่ที่ 6.7 ต่อ 1 7.8 ต่อ 1 และ 8.5 ต่อ 1 น้ำหนักรอกอยู่ที่ 160 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 19,500 บาทครับ อันดับที่ 2 รอก Shimano Antares DC MD รอก Shimano Antares DC MD เป็นสุดยอดรอกตกปลาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดทั่วโลก ได้พัฒนามาเป็นรุ่นที่มีพละกำลังสูงสุด โดยติดตั้ง MGL Spoon 3 มีแรงเฉื่อยต่ำ ระบบเบรกควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ DC คุณภาพสูง ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความแม่นยำของระดับการควบคุมอย่างมาก จึงส่งผลให้การทำงานร่วมกันของ MGL Spoon 3 และระบบ DC MD June ทำให้การสตาร์ทราบรื่นกว่าเดิม และมีความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้จำนวนลูกปืน 11+1 ตลับ กำลังเบรก 6 กิโลกรัม อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.4 ต่อ 1 และ 7.8 ต่อ 1 น้ำหนักรอกอยู่ที่ 235 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 20,900 บาทครับ อันดับที่ 1 รอก Shimano EXSENCE DC รอก Shimano EXSENCE DC เป็นสุดยอดรอกระดับเรือธงอีกตัวจากทางค่าย Shimano ออกแบบมาใหม่ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ควบคุมเบรกได้อย่างแม่นยำขึ้นยิ่งกว่าที่เคย นอกจากนี้ยังเสริมประสิทธิภาพด้วย MGL Spoon 3 และ S3D ช่วยเสริมประสิทธิภาพของรอกให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะเทคโนโลยีการควบคุมกำลังเบรกจะช่วยลดโอกาสที่สายจะขาด ซึ่งเป็นปัญหาทั่วไป บอกได้เลยว่าเป็นสุดยอดรอกในระดับ high-end ที่ท่านไม่ควรพลาดจำนวนลูกปืน 11+1 ตลับกำลังเบรก 5 กิโลกรัม อัตราทดรอบอยู่ที่ 7.8 ต่อ 1 น้ำหนักรอก 230 กรัม มีทั้งแบบหมุนซ้ายและหมุนขวา ราคาประมาณ 23,500 บาทครับ และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับรอกหยดน้ำราคาหลักหมื่นที่ท่านไม่ควรพลาดนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจแอดได้แปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ